สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู ฟ้าทะลายโจรของจริงกับของปลอมนะครับ อ่าว่าต่างกันยังไง มีสองยี่ห้อนี้นะครับ อ่าดูอันนี้ มีอย.เห็นไหมครับ นี่เลขทะเบียนอย. จี ห้าทับห้าสิบแปดนะครับผม อ่าส่วนยี่ห้อนี้ ก็มีอย.เหมือนกันครับ มาฟังนี้ จี หนึ่งหกหนึ่งทับสามแปดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู ข้างในกันนะครับ ว่าต่างกันยังไง ปึ๊บอันนี้ตัวแรก จะประมาณนี้นะครับ นี่มีปั๊มตรงนี้ด้วยเอ๊ะปั๊มเขียนว่าอะไร ยาแผนโบราณนะครับ อ่าอ่าผมวางไว้นี่นะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ นี่คือตัวนี้ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมไม่มีตัวปั๊มอะไรนะ แล้วเดี๋ยวเราลองมาแกะดู ลองมาแกะดูนะครับ ว่าต่างกันไหมสีต่างกันไหม อ่า อ่า เดี๋ยวมาแกะตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวตัวซ้ายมือก่อน ปึ๊บ นี่ แกะออกมาแล้ว แล้วผมจะให้ดูว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ของจริงกับของปลอม ส่วนอันนี้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว อันนี้ตัวนี้ มาแกะดูกัน นี่ครับ ออกมาแล้ว ขั้นแรกเลย ความแตกต่างนี่ต่างกันคือสีเลยนะครับเบื้องต้นดูก่อน สีไม่เหมือนกันเลยนะ อันนี้ สีจะออกจางๆ เห็นไหมครับ ส่วนอันนี้สีจะออกเข้มๆนี่ครับ อ่า อันนี้สีเข้ม อันนี้สีจางนะครับ ดูสี เอาแล้วเรามาเปรียบเทียบกัน เห็นไหม สีต่างแล้ว อ่า แล้วเรามาเช็คอย.กันนะครับ เรามาเช็คเลขอย.กัน เดี๋ยวนะ เรามาเช็คเลขอย.กันนะครับ อ่า ตรวจผลิตภัณฑ์อย.เอาตัวนี้ก่อนนะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะ เลขอย.คือ ตัวนี้คือ เอ่อ จี ห้าทับห้าแปดนะครับ อ่าเรากดเข้าไป เขามีอย.นะตัวนี้อ่า จี ห้า จี ห้า ทับห้าสิบแปด กดค้นหา นี่ครับมาแล้ว เห็นไหม นี่อย.มาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับโอ้ อ่าเลขอย.มาแล้วนะ ชื่อผลิตภัณฑ์ชื่อยาเขียวหอมชนิดผงนะครับ บริษัทแสงสว่างตาค้างคาวนะครับบ้านเลขที่หกสิบเก้าถนนเพชรเกษมตำบลท่ายาง ท่าพระยา อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ อ่าแล้วเรามาดู เรามาดูตรงนี้ ดูที่อยู่ของเขายาเขาชื่ออะไรอ่าดูยาครับ ยาแผนโบราณยาฟ้าทลายโจรเห็นไหม บริษัท เอส บี เค Herbalist จำกัดนะครับเลขที่หนึ่งสองเก้าทับสี่สี่หมู่ที่สามตำบลวังจุฬาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เห็นความแตกต่างยังครับ คือเขาสวมสิทธิ์อะชื่อชื่อก็คนละชื่อกันเลยครับชื่อยานี่คนละชื่อเลยตัวนี้ของปลอม ชื่อยานี่คนละชื่อเลยนะครับ แต่ว่ามาสวมสิทธิ์ทำเป็นออ่าทำเป็นเขียนอย.ไว้ข้างให้มันดูแบบดูน่าเชื่อถือผมจะบอกทุกคนว่า เราอย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าเพิ่งไปเชื่อที่เขาเขียนข้างข้างข้างขวดอะว่ามีอย.แต่เราควรเอาเลขอย.มาเช็คก่อนครับ ส่วนตัวนี้อ่าแล้วเรามาเช็คเลขอย.กันนะครับ อ่าเลขอย.คือ จี หนึ่งหกหนึ่งทับสามแปดนะครับ อ่าเราลองมาเช็คกัน อุ้ย อ่า จี หนึ่งหกหนึ่งทับสามแปดนะครับ หนึ่งหกหนึ่ง ทับสามแปด อ่าเรามาค้นหาดูครับ อ่ามาแล้ว ยาสำเร็จรูปนะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูล บริษัท อ้วยอันโอสถจำกัดนะครับบ้านเลขที่แปดซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบหกทับหนึ่งนะครับเอ่อบางแคเหนือจังหวัดกรุงเทพนะครับ แล้วเรามาดู เรามาดูข้างกล่องมันตรงไหม อ่าดูที่อยู่มันตรงไหมอ่าดู ที่อยู่ อ๋อไม่ใช่อันนี้ ที่อยู่ ถนนหนึ่ง เจ็ดหกทับหนึ่งนะครับ ถนนเพชรเกษม บางแคเหนือ บางแคกรุงเทพ แล้วเรามาเทียบกัน เจ็ดสิบหกทับหนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมครับ อันนี้คือที่อยู่อย.เขาตรงเลขตรง แล้วก็ที่อยู่ตรง แล้วดูชื่อ เห็นไหมครับ ชื่ออ้วยอันโอสถฟ้าทะลายโจร อันนี้แสดงว่าตรง เนี่ยครับ ส่วนตัวนี้ ดูสี ของแท้สีจะเข้มนะครับ ส่วนของปลอม สีจะอ่อนกว่า เห็นไหมครับ เนี่ยวิธีการเช็คของแท้ของปลอม ตอนนี้คนกำลังลำบากกันมากเลย แต่ยังมีพวกฉวยโอกาส เอาของปลอมมา มาแอบขายให้คนอื่น คนเขาจะตายกันอยู่แล้ว ฝากแชร์ ฝากแชร์ด้วยนะครับ เอาให้ คนที่ไม่รู้จะได้รู้ เขาจะได้ตรวจสอบมากกว่าเดิมว่ามันมี ของปลอมระบาดแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะ มันมีหลายยี่ห้อนะครับ บางทีก็เอาใบสะเดามาทำ บางทีสีมันคล้ายมากกว่านี้อีก สีคล้ายกันเลย แต่ที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกคือเช็คเลขอย.แล้วดูชื่อผลิตภัณฑ์ ดูที่อยู่ว่ามันตรงไหม ว่าเขาสวมสิทธิ์หรือเปล่านะครับ อ่า ผมก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ